ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเสาเหล็กทั้งหมดเลยครอบด้วยท่อใยหินขนาด 10 นิ้วเลยครับเป็นท่อที่ใหญ่ ๆ เลยครับ อาคารตรงนี้ครับเป็นอาคารขนาดความกว้างอยู่ที่8คูณ11 เมตรครับผมห้องน้ำชั้นล่างครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรคูณ 2 เมตรครับสำหรับหลังนี้นะครับเราจะทำความกว้างของบันไดอยู่ที่เมตร50ครับและจะมีชั้นพักอีกนะครับชั้นพักก็จะเป็นเมตร50คูณเมตร50ครับภายในนี้ครับจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องน้ำชั้นบนครับ พื้นนี่ปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลยครับ มีม้านั่งให้เป็นตัว L รอบตรงนี้เลยครับ ข้างบนก็จะมีราวระเบียงครับ แล้วก็มีม้านั่งด้านหลังให้อีกเหมือนกันครับ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินอยู่จังหวัดอ่างทองครับ ทางท่านเจ้าของบ้านครับ สั่งเป็นบ้านกังหันขนาด big size อีกแล้วครับ big size ที่ยกสูง2เมตร40 และก็เสา เป็นเสาใยหินใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ลงเสาเข็มด้วยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างวันนี้ตามแอดมินเข้าไปเลยครับผม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเสาเหล็กทั้งหมดเลยครอบด้วยท่อใยหินขนาด 10 นิ้วเลยครับเป็นท่อที่ใหญ่ ๆ เลยครับผมจริงๆแล้วตัวอาคารเนี่ยครับเป็นอาคารที่กดเสาเข็มด้วยนะครับเสาเข็มจริงๆเราสั่งมาหน้า 5 เมตรครับแต่กดจริง ๆ ด้วยพื้นที่สภาพดินค่อนข้างแข็ง กดลงไปได้แค่ 3 เมตรเองครับผมก็เรียกได้ว่ายังลึกพอสมควรครับและจากนั้นใช่ไหมครับเราเท footing เทลีนขึ้นมาครับแล้วก็วางด้วยเสาเหล็กขึ้นไปครับและเราใช้ท่อใยหินครับมาครอบอีกที และก็กอกด้วยคอนกรีตทั้งหมดจึงออกมาเป็นเสาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับในส่วนของ อาคารตรงนี้ความสูงอยู่ที่ปกติแล้วเราจะทำให้2เมตร40ใช่ไหมครับแต่เรามีพื้นคอนกรีตครับอีก 10 เซนเลยเหลืออยู่ที่2เมตร30เซนครับก็ยังเรียกได้ว่า กว้างนะครับและสูงสูงครับสูงมากๆครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากรถที่จอดอยู่ของคุณลูกค้าที่อยู่ด้านใน ก็ยังเหลือเพดานอีกค่อนข้างเยอะเลยครับผมอาคารตรงนี้ครับเป็นอาคารขนาดความกว้างอยู่ที่8คูณ11 เมตรครับผมเดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปชมห้องน้ำชั้นล่างก่อนแล้วกันนะครับผมห้องน้ำชั้นล่างครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตรครับทางท่านเจ้าของบ้านครับออกแบบมาให้ตรงกับห้องน้ำชั้นบนเลยครับก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างครับแล้วก็ท่อครับที่ลงมาครับเราจะมีท่อจากข้างบนใช่ไหมครับท่อจากชักโครกเราก็จะปิดด้วยกล่องนี้เพราะว่าจะลงมาไม่เพราะถ้าสมมุติว่าเราจะปิดจากตรงนี้ไปเลยมันก็อาจจะทำให้ฝ้าดูต่ำลงนิดนึงแต่ทีนี้เราเว้ามาตรงนี้เพราะว่าท่อชักโครกเราอยู่ตรงนี้เราก็ปิดฝ้าให้เฉพาะช่วงนี้ครับที่ปิดของ ท่อชักโครกด้านบนครับและภายในครับภายในห้องน้ำก็ปูกระเบื้องให้เช่นกันครับมีอ่างล้างหน้าให้ครับมีพัดลมดูดอากาศและก็ช่องแสงชักโครกสายอาบน้ำครับแล้วก็ทิ้งสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ด้วยครับฟังก์ชันห้องน้ำคุณลูกค้าจะได้แบบนี้เลยครับขนาด2 คูณ 2 เมตรครับผม สำหรับหลังนี้นะครับเราจะทำความกว้างของบันไดอยู่ที่ 1.50 เมตรครับและจะมีชั้นพักอีกนะครับชั้นพักก็จะเป็น 1.50 เมตรคูณ 1.50 เมตรครับพอขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.50 เมตรและตรงนี้ก็จะยาวไปข้างหน้าเลยเป็น 10 เมตรเลยครับสำหรับตรงนี้เพราะว่าช่วงบ้านจะอยู่ที่ 4 เมตร และก็ช่วงระเบียงจะอยู่ที่ 4 เมตร ตรงนี้อีก 1.50 เมตรครับก็พอดี 10 เมตรเลยครับตรงนี้พอขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้างล่างหน้าระเบียงครับทางท่านเจ้าของบ้านครับเลือกเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยก็สามารถติดตั้งให้ได้ครับเปิดประตูเข้ามานะครับจะเป็นภายในอาคารนะครับผมจริงๆแล้วครับในขณะที่ big size ที่ไซส์ก่อนหน้านี้นะครับผมจะมีข้างหลังเป็นห้องใช่ไหมครับแต่ทางท่านเจ้าของบ้านครับให้เอาตัวกั้นห้องออกและปล่อยยาวไปเลยครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่อาคารตรงนี้ครับจะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 9 เมตรเลยถ้าลึกเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะมีชั้นลอยอีกเหมือนเดิมครับผมผนังด้านข้างเป็นเซาะร่องครับผมแผ่นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องส่วนฝ้าของเราจะเป็นแผ่นเรียบทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวแอดมินพาขึ้นไปชมด้านบนครับเป็นขนาดชั้นลอยอยู่ที่ standard ของเราและทางท่านเจ้าของบ้านครับคาดว่าน่าจะทำเป็น ห้องพระนะครับเพราะว่าแอดมินมองเห็นโต๊ะบูชาอยู่ข้างบนแล้วครับผมตรงนี้จะมีความสูงอยู่ที่2เมตร40 เซนครับเราก็ทำเลี้ยวมาด้านขวานี้ครับจะเป็นชั้นลอยครับผมชั้นลอยมีขนาดอยู่ที่2เมตร40คูณ4เมตรครับสำหรับด้านบนนี้ครับมีช่อง service ครับมีไฟให้ครับผม พื้นปูด้วย SPC ทั้งหมดนะครับมี ช่องแสงให้ด้วยสำหรับชั้นลอยด้านบนครับถ้าไม่เป็นห้องพระก็สามารถที่จะเป็นห้องนอนของเด็กๆได้เลยนะครับสำหรับด้านบนนี้ ภายในนี้ครับจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ 1 ห้องนอนที่ 2 และก็ห้องน้ำชั้นบนครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ 1 ครับ เปิดไปได้เลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เมตรครับ มีสวิตช์ปลั๊กไฟให้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ ดาวไลท์เหมือน standard ทุกหลังครับ มีซาลาเปาครับ แผ่นผนังเป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่องวีนะครับผม แล้วเราก็ทิ้งสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดครับ พื้นของเราใช้เป็นพื้น SPC นะครับ พื้นไวนิลทั้งหลังเลยครับผมสำหรับหลังนี้ครับ นอกจากว่าด้านนอกจะเป็นกระเบื้องครับผม มีกระจกให้ครับ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ตรงนี้ทั้งหมดรอบบ้านเลยครับ และคุณลูกค้าก็เอาม่านมาติดตั้งแล้วก็สามารถยิงติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับผนังของเรานี้นะครับ ห้องที่ 2 นี้ครับเป็นห้องขนาดอยู่ที่3คูณ4เมตรครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางท่านเจ้าของบ้านครับนำของเพื่อเตรียมเข้าอยู่แล้วก็จะค่อนข้างที่จะมีของนิดนึงนะครับแต่ก็ให้คุณผู้ชมดูได้ว่าในขนาดห้องนี้ครับจะเป็นขนาดอยู่ที่3คูณ4เมตรก็ยังค่อนข้างกว้างครับแล้วก็สามารถวางเตียงได้อีกสบายเลยครับมีฟังก์ชัน สวิตช์ปลั๊กไฟทั้งหมดเหมือนเดิมครับมีสายแอร์ให้ทุกอย่างเหมือนทุกๆห้องเลยครับสำหรับห้องตรงนี้นะครับผมสำหรับห้อง2ห้องนี้ครับผมด้านบนนี้ครับแค่ขนาดแตกต่างกันอยู่ที่ 3.5 คูณ4 เมตรกับ3คูณ4เมตรแต่ฟังก์ชันภายในห้องครับเหมือนกันทั้งหมดเลยมีหน้าต่างทั้ง2บานเหมือนกันทั้ง2ห้องเลยครับวัสดุเหมือนกันเลยภายในภายนอกกันนะครับผม ถัดไปครับจะเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำจะเท่ากันกับด้านล่างเลยครับจะอยู่ที่ขนาด2เมตรคูณ2เมตรสำหรับห้องน้ำนะครับตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้ครับในห้องน้ำคุณผู้ชมสังเกตว่าฝ้าเราจะสุดแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับด้านล่างที่เรามีท่อชักโครกลงไปนะครับตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับจะได้ฟังก์ชันแบบนี้เลยมีพัดลมดูดอากาศแล้วก็ช่องแสงสำหรับตรงนี้ด้วยนะครับปูกระเบื้องให้ตั้งแต่พื้นยันฝ้าเลยครับมีก๊อกล้างพื้นก็ติดตั้งให้ด้วยเช่นกันครับสำหรับห้องน้ำตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับที่จะมีท่อและก็ท่อน้ำทิ้งตรงนี้ครับแน่นอนว่าเราวางไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นก็คือว่าทางท่านเจ้าของบ้านครับเตรียมที่จะนำซิงค์หรือว่าทำเคาน์เตอร์ตรงนี้เพื่อจะเป็นท่อน้ำทิ้งและท่อน้ำดีของโซนเคาน์เตอร์ครัวบนบ้านนี้เป็นครัวเล็กๆก็สามารถทำได้เช่นกันแค่คุณผู้ชมบอกเราว่าต้องการครัวโซนนี้เราก็จะทำวัสดุเตรียมไว้ให้นะครับผมสำหรับตรงนี้เดี๋ยวแอดมินพาไปชมด้านบนด้านนอกต่ออีกทีครับผม ตรงระเบียงด้านบนนี้ครับมีขนาดอยู่ที่4คูณ 4.5 เมตรเลยแต่ 4.5 เมตรที่แอดมินบอกนี่คือออกมาถึงนี่แล้วนะครับผมและความกว้างตรงนี้คือ 4 เมตรครับผมพื้นนี่ปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลยครับมีม้านั่งให้เป็นตัว L รอบตรงนี้เลยครับต้องบอกว่า ฟังก์ชันพวกนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นคน create ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ create ร่วมกันกับทางเรานะครับเพราะว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างคือการใช้งานเราอาจจะไม่ทราบจริงๆว่าคุณลูกค้าจะเหมาะกับพื้นที่ที่คุณลูกค้าชอบหรือเปล่าแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบเราก็สามารถที่จะทำให้ได้เหมือนกันครับอาคารทั้งหมดนี้ครับเราใช้เป็นไม้ฝาเชอร่าทั้งหมดเลยครับผมตรงนี้เราก็เป็นฝ้านะครับฝ้าของเราคือฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับภายนอกเราจะใช้ฝ้าสมาร์ทบอร์ดทั้งหมดเลยครับเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เราไม่สามารถที่จะใช้ฝ้าชอล์กได้นะครับสำหรับภายนอกผนังทั้งหมดนี้ก็คือเป็นไม้ฝาเชอร่าเป็น standard ของทางเราเลยครับผมด้านข้างครับมีชานพักออกไปอยู่ที่ 1.50 เมตรครับและบันไดขึ้นไปอีก90 เซนครับเพื่อจะขึ้นไปที่ ชั้นลอยครับผมชั้นลอยตรงนี้ครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 90 เซนครับเพื่อจะขึ้นมาที่บนระเบียงด้านบนนะครับ ข้างบนครับเป็นระเบียงที่ต้องปูด้วยกระเบื้องเท่านั้นครับผมมีความกว้างอยู่ที่4 คูณ 4.5 เมตรครับโดยประมาณนะครับผมเราจะเว้าออกไปจากตัวบ้านอีกนิดหน่อยครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลมๆก็จะอยู่ที่4 คูณ 4 เมตรสำหรับระเบียงด้านบนครับเพราะมันจะอยู่บนห้องนอนนั่นเองครับข้างบนก็จะมีราวระเบียงครับแล้วก็มีม้านั่งด้านหลังให้อีกเหมือนกันครับตามที่คุณลูกค้าต้องการครับส่วนด้านข้างนั้นก็จะเป็นหลังคาที่ยื่นออกไปคลุมห้องอีกห้องหนึ่งครับผม ตรงนี้ครับเป็นหลังคา single roof ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับผม single roof ทั้งหมดเลยครับกังหันของเราครับมีไฟด้านบนตรงนี้ให้ด้วยเช่นกันครับผมกังหันหมุนได้นะครับหมุนด้วยแรงลมครับผมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้หมุนเร็วเราก็สามารถที่จะปรับให้หมุนแบบเอื่อยๆได้เช่นกันครับผม สำหรับทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่คุณผู้ชมเห็นมาตั้งแต่แรกนะครับตัวบ้าน ยันห้องน้ำเลยด้านซ้ายไปด้านขวามีขนาดอยู่ที่ 10 เมตรด้านหน้าไปด้านหลังมีขนาดอยู่ที่ 11 เมตรพื้นคอนกรีตรอบบ้านเสาเข็มเสาใยหินทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ราคาจบอยู่ที่ 1,100,000 บาทถ้วนครับผมคุณผู้ชมจะได้แบบนี้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น จนมาถึงนาทีสุดท้ายนี้เลยครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้เราสร้างบ้านให้นะครับผมยังไงวันนี้แอดมินต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้แอดมินขอตัวแล้วนะครับขอบคุณครับ